สวัสดีครับ วันนี้พาผู้สูงอายุที่บ้านมาฉีดวัคซีนที่ สถานีกลางบางซื่อคนเยอะครับคนเยอะเพราะว่าน่าจะเป็น เยอะมากรถติดตั้งแต่ผมมาทางห้าแยกลาดพร้าว ติดตั้งแต่บนสะพานนะครับข้ามแยกอตก.แยกกำแพงเพชรอะ แล้วก็ตอนนี้เพิ่งมาส่ง ผู้สูงอายุไป ก็ ยังแน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้บางซื่อยังให้ walk in ที่เป็นอะไรอะ ผู้สูงอายุ60ขึ้นไปนะครับแล้วก็7เสี่ยงกลุ่ม7เสี่ยงใช่ป่ะ น้ำหนัก100โลแล้วก็อายุหญิงตั้งครรภ์เนาะ แล้วก็คือ อาจจะต้อง ตอนพามาเนี่ยอาจจะต้องถ้ามีรถก็แนะนำให้เอา รถมาเองจะสะดวกกว่าก็คือ1คนขับ1คน ผู้ติดตามผู้สูงอายุ1คน นะครับ เพราะว่า ถ้าเดินไม่ไหวเนี่ยถ้าเอารถเข็นมาเองเนี่ยก็ดี นะครับดีกว่า รถถ้ารถเข็นไม่ไหวถ้าเดินไม่ไหวเอารถเข็นมาด้วยตัวเองอ่ะดีกว่า นะครับแล้วก็รถเข็นที่เนี่ยมีเห็นมีทหาร เขาเอารถเข็นมาลงอยู่นะครับรถเข็นผู้ป่วย นะครับก็มีแต่ว่าก็อาจจะต้อง แบ่งกันใช้เนาะบางคนก็อาจจะใช้เก้าอี้สีขาว นะครับเก้าอี้สีขาวเนี่ยในการนั่งแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆมีผู้ติดตาม1คน นะครับจะดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางทีคนอายุเยอะเนาะ เขาอาจจะ บางคนไม่ค่อยแข็งแรง นะครับสะดวกที่สุดแล้วก็พอมาส่งเนี่ย พอเข้ามาในสถานีเนี่ยถ้ามาจาก ถนน อะไรนะตรงนั้นจำไม่ได้ชื่อถนนกำแพงเพชร2ป่ะหรือถนนกำแพงเพชร3อะไรสักอย่างเนี่ย พอเลี้ยวขวาเข้ามาที่ผ่านศาล นะครับพอผ่านศาลปุ๊บอ่ะ ก็ขับตรงมาเลยนะครับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพื่อจะมาส่งประตูแรกอ่ะ เราจะเห็นชานของ อันแรกเลยอ่ะก็จะเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกว่า ประตู1นะครับถามท่านตำรวจแล้วว่าประตูไหนก็นับไป1 2 3 4จะมี4ประตูเท่านั้นเอง นะครับก็ประตู1จอดรถประตู1นะครับ ไม่ใช่นับไปเลยประตู1 2 3 4คือ2 3 4เนี่ยจะเป็นที่เขาให้ walk in นะครับประตู1ก็คือตามนั้นเลยแต่ผมอยากจะแนะนำนิดนึงว่า ให้ติดป้ายอ่ะ พวกป้ายแบบบอกประตูอะไรอย่างเงี้ย ให้มันติดสูงขึ้นมาไม่ควรวางที่พื้นเนาะ ปัญหาคือถ้าวางที่พื้นเนี่ย คนเราที่ขับรถมาเนี่ยเราไม่รู้เลยเราต้องเปิดกระจกถามเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบ เราต้องจอดถามเขาอะ มันทำให้เกิด เสียเวลาแล้วรถติดด้านหลังอีกถูกปะถ้ายกสูงขึ้นมาติด บนเสาให้มันสูงขึ้นมาสัก 2-3 เมตรเนี่ยอย่างน้อยคนข้างหลังเนี่ยพอมองเห็นอ้าวอ้อนี่ก็จะได้เข้าถูก ไม่งั้นมันก็จะเบียดเบียดเบียดไปก็เบียดมานะครับ ก็อันนี้ก็พี่สาวไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาหาที่จอดรถ แต่ก็ไม่อยากลงไปเพราะว่ามันอาจจะไปใกล้แต่ผมมาฉีดแล้วฉีดไป2เข็มฉีด ซีโนแวคนะครับ2เข็ม แต่ก็มันก็มีโอกาสติดได้อะเนาะ ก็เสี่ยงก็อยากลงนะครับ เดี๋ยวให้ทาง วันนี้ก็ดีหน่อยครับแดดไม่มีไม่งั้นคงโคตรร้อนนะครับ โอเควันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเกี่ยวกับ พาผู้สูงอายุมาฉีดวัคซีน แอสตรานะครับที่สถานีกลางบางซื่อนะครับ สวัสดีครับ